ตัวนู้นแม่ง
เออมึงหนีไปไหนอ้วน
ตัวนี้แม่งบอกว่ามันช้าแล้วมันไม่น่ารำคาญไอ้นั่นอ่ะมันไอ้นั่นมันกระโดดไปกระโดดมา ไม่หยุดหย่อน
<coughs>
ผมไม่หยุดแต่ละที
เออ เฮ้ย
มันกิน
ไม่ใช่ไม่ใช่
หรือเปล่า
เอามาเลยอีหนู
ตกใจหมด เหวียงหางหวบ
แดงอุ่นหน่อยอุ้ง
ปิง ปิง
อุ้ง
เขาฟันได้เว้ยฟันได้เฉียดหางนิดเดียว
ระวัง
โอ้ตกใจ
แดกนี่หน่อยไหมเล่ามึง
กำลัง
แดกนี่หน่อยไหมเล่าแดกหน่อยไหมเล่า
มันจะทำอะไรอ่ะโอ้โหฮะ บอกตรงหันไม่ทัน
ไปรับคมมีดก่อน
ผมได้กินยารอ ผมได้กินยารอ
บรรจุกระสุน เข้ามาเลยอีหนู ตัวเท่านี้ไม่หนูเลย
อ้าว
<laughs> อีหนูอุ้ย
ตุ้มดิตุ้ม
ตุ้ม โอ้อ้าวเฮีย
มึนเลยกู
โอ้ยร้อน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 ตีน แดกนี่ไหมล่ะมึง
เออ
แดกนี่ไหมล่ะมึง
เออ เออ
เอ้ยปากแตก
เออ
<laughs> คางแตกเลยมึง แดกกระสุนไหมล่ะ เอ้ยเดี๋ยวเกือบไม่ทัน
โอ้โหร้อนฮะร้อน
แดกกระสุนไหมเล่าแดกกระสุนไหมล่ะมึง
ร้อนฮะร้อน ร้อนฮะร้อน
แดกกระสุนไหมเล่า
บอกตรงเลยว่าร้อนมาก
ย้ายแมปแล้วเว้ย มันน่าจะไปหาอะไรกินแล้วเปล่า รอบนี้
น่าจะใช่
มึงโกรธมานานแล้วนะ
แต่ร้อนมาก ไม่กระพริบมันแรง มันน่าจะตายแล้วแหละใกล้แล้วเพราะว่านะ
ดูกระพริบไม่ได้หรอกถ้าไม่ใส่ชุดไอ้นั่นนะ ชุดแจ็คกี้แม่งจะเห็นเลยว่ากระพริบโคตรขาวอะ
ใช่
ดูแบบนี้แม่งดูยาก มันเหนื่อย แดกกระสุนไหมมึง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแหลกแหลก เอาไว้แทงไม่เข้า
นี่นะโอ้
เมื่อไหร่มัน เนี่ยมันกิ้ง มันกิ้งแล้วมันไปล้มเหี้ยอะไรตรงนั้นวะน่ะไอ้สัส โอ
มาตรงก้ลางดีแมทมาแถวๆตรงกลางอ่ะ
วิ่งอยู่วันนึงวันนึงโดบยาก่อน
ไม่งั้นมันจะเป็นอย่างนั้นอีก ยิงขึ้นมาดี ไปคุกเลยนะเรา
มึงมานี่
ยิงเลย
อุ้ย
ยิงมาดี
ไฟแม่งโผล่มาดิ เอาไปไล่ไอ้หนู เอาไปแล้วเอาไป่แล้ว
แม อะไรแล้ว
เฮ้ย
อ้าวหลับ
อ้าวไม่มี ไม่มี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 
หมดเหรอ หมดเหรอ
ไม่มีไม่มีเหรอหมด
หมดเหรอ
ยิงซอกแขนยิงซอกแขน บรรจุกระสุน
โอ้โห
อุ้ยหลบโหเฮียเกือบปล่อยอากาศแล้ว
อืม
นี่นะ เฮ้ยเนี่ยแหละช็อตนี้หางเซอ หางอุ้ยอุ้ย
กูวิ่งไม่ทันหรอก
เฮีย หาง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 
เออ เออ
หาง โอ๊ย
<laughs>
ตึ้ม ตึ้ม ตึ้มลงไหมล่ะมึง พลังขึ้นเตา
เตาเต็มหน้ากูเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยกระเด็นไปข้างหลังแล้วยังไปโดนไฟข้างหลังอีก เอาไม่ลงเอาไม่ลงเอาไม่ลง
นั่นแหละ
เล็บ
นั่นแหละโอ้โหแมว
เฮ้ยทางเอ้ยมัน ไม่มีควายเอ้ยหลอกลวงประชาชน หลอกลวงแดกไป3 นัดแดกไป3 นัด เฮ้ย
มันโกรธอีกแล้ววะ
มันเอาจริงแล้วว่ะ ไอ้คางแตกมึง จะเอาไงวะ
เหลารอเลย
ผมนี่คันหูเลยครับแป๊บนึง
อย่าอย่าหันมา
มานี่เลย
โอ้
โอ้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  frame rate ตก เอาไปแล้วมึง เฮ้ย
โอน อุ่นเลย
โอ้ยตั้งกาดไม่ทันอ่ะ ไอ้ยี่พ่นโคตรเร็วเลย มานี่เลย
วะ เอ้ย เอ้ย
กะแล้วมึงต้องหันมา
โอ้โหมึงกิ้งงั้นมึงต้องกิ้งก็ได้
กินยาแป๊บนึงครับผมกินน้ำเย็น
กินเหมือนกันครับผม
สดชื่น เข้ามาเลยอ่ะ อุ้ย อุ้ยกูอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่ไหนวะโอ้โห
อยู่ในปาเต้แล้วบ้าง อยู่ในซอกดาบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคอมโบหมด เป็นบอลหมดค่ะ
ใช่เหรอ รอสักครู่ครับผม
ผมนี่ปลาเลยฮะ
รับคมก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
No ไอ้เหี้ย มันทำงี้วะไอ้สัตว์มันทำงี้วะ โอ้โห ก็ยังโดนอ่ะ
ใครมึน
แมวช่วยละ ไปแมวโฟกละ ไอ้สัตว์
ทำไรเพื่อน
แจม
อือหือคำรามเนี่ยโอ้โห ตีเหมือนเด็กเลยนะไอ้หนุ่ม โอ้หลับ โอ้หลับ
อุ้ยโอ้ตกใจนึกว่าจะเข้าไปรับ มาทางนี้แชะ เริ่มช้าลงละ
เอ้ย
หายโกรธแล้วเราอุ้ย
เฮ้ย อุ้ยเกือบ
ยิง
นี่ นี่
โอ้ยุงไม่เอายุง
เอ้ย โอ้ไม่เอาฮะ
อะไรของมึงอะไรของมึงอะไรของมึง
เรียบร้อยฮะ
แดกรัวๆ
เรียบร้อยฮะ
แดกรัวๆไปแล้ว
โอ้ผมหลับแล้วจังหวะนี้หลับตอนมันนอนสุดยอด
ขอหางเหอะไอ้หนูขอหางเหอะขอหางเหอะโอ้ยไอ้เหี้ย ขอหางตรงนี้แล้วกันตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ยืนมองเลย
ตำฟง
ทำอะไร
มาฟงไฟอะไร
นี่ทิมดากทิมดาก ทิมดาก อะไรของมันวะ
นี่
ทิมดาก เฮ้ย โอ้โห
โดนอีกแล
เหลือแค่หม้ดหลอด
ว
แดกไปอีก2นัดไหมแดกไปอีก2นัดไหม เติมกระสุนก่อน กูอยู่ตรงนี้ต่างหากอีกควย ผมนี่อินกับเกมเลยครับ
โอ้โหผมนี่โดนหน้าชนเลยฮะ
อ้าวโหช็อตนี้ ทิมดาบ ทิม
เอ้ย
โอ้
อือหือ อุ้ยโดนไม่เอา
โอ้โห
โอ้โหปิ้งปิ้ง ไปใจยังน่าอยู่ละเกน มานี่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  ผมนี่หาของรอ โอ้ลาวานักเก็ต อร่อยเลยนักเก็ตลาวาเอ้ย
มาละ
โอ้จังหวะนี้
อ้าว อยู่ข้างหลัง
หางให้หาง
อยู่ข้างหลังแล้วกูเจาะ
หางดิ หางดิหาง
แร่ไปก่อนแล้วกัน
หางอย่างเดียวหางอย่างเดียว
บรรจุกระสุน
อะไรวะนี้
แดกปืนหนูไหมล่ะ
มึนอีกแล้ว
เจอวิเวียนหน่อยไหมวิเวียน แดกหน่อย แดกกระสุนหน่อย
เอิ่ม
อืออือ อืออือ แทงไม่เข้า เดี๋ยวไปรับมีดแป๊บหนึ่ง รับมีดแป๊บ
ยา โอ้เกือบแล้ว
จ้องเหรอจ้องกูเหรอ อืมอืม อืม เอาละจับ
นั่นแหละจับเป็นเลย
มีที่ปลาปะล่ะ
มีฮะสี่อัน
เออนั้นไปจับเลย
เขาเรียกว่าพกเผื่อพลาด ผมนี่วิ่งยาวอะ โอ้ยา โอ้โห วิ่งเลยวิ่งวิ่งเลยวิ่งวิ่งเลยวิ่ง วางท็อปแท็บรอเยแมน
โอ้ยใจเย็นใจเย็น
ตรงนี้ครับ
รอมันไปดิ เดี๋ยววาร์ปแป๊บโอ้
มันไม่สอจอ นี่มันมาแล้วมันมาแล้ว วิ่งมาน่ารักมาก
แจ๊ะ
น่ารักจัง แม่งวิ่งตรงมาหาเลย <laughs>
วิ่งมาแล้ว
อ้าว ช็อกแทบหาย <laughs> โคตรเท่อะ
อะไรอ่ะ
นั่งไงก็ทุกทีเวลาจับได้ปั๊บช็อคแทบมันจะอยู่ ในตัวที่จับอ่ะ มันจะอยู่
อ๋อ
แม่งระเบิดหายไปพอดีเลย
ค้างแตกเลยอ่ะ
นั่งไงอ่ะ